เฮ้ยเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
มีสเปคตายตัวป่ะวะ
มี
ขอ5อย่างนี้มีอะไรบ้างคร่าวๆหนึ่ง
น่ารัก
อ่า
สูง
อ่า
ตัดฟัน
อ่า
ขาว
อ่า
เซ็กซี่
อ่า
แต่ห้าคนนี้ห้ามรู้จักกันนะ อุ้ยไอ้สัตว์ตกใจนึกว่าแมงมุม
คนที่ไหนอะแมงมุมอะ
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
เมื่อเช้ามีฝรั่งถามเพื่อนผมเป็นภาษาอังกฤษว่าที่เนี่ยมันคือที่ไหนตรงประตูน้ำมึงตอบว่าอะไรนะ
Water Doll
แล้วก็จะไปสะพานหัวช้างแล้วมาพูดอะไร
Bridge Elephant Head คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้กินลำไยน้ำลายยายไหลเลย
มันไหลไปนู่นเลย
เนี่ยสถานการณ์โควิดนะเว้ยพวกมึงอะใส่แมสกันด้วยนะเว้ยแต่ว่ากูอะ
ไม่ได้เป็นห่วงแต่มึงเป็นเหี้ยอะไรไม่ใส่แมสวะ
สุภาษิตไทย กิ้งก่าได้
มึงมาอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยกูจะหนีมึงนะตอนนั้นกูจะหนีกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ยจะถ่าย
ขี่ช้างจับ
จับเหมียว คือเหี้ยอะไรวะ
อะไรคือจับเหมียวว่าหมากไทยหมากฝรั่งมันเหมือนกันเว้ย
ไม่เชื่อ
เอ้าไอ้เหี้ยก็หมากไทยอะกินเสร็จแล้วมันก็บ้วนทิ้งใช่ป่ะพอหมากฝรั่งมันกินแล้วหมดรสชาติใช่ป่ะแล้วก็คายทิ้งไงเออมันก็เหมือน
อืม อืม
feel เดียวกัน <laughs> feel เดียวกัน
ฟิลเหมียวอะ มาเหมียวแล้วไอ้
พวกเราสองคน
ว่างไง มึงว่างไงพวกมึงต้องการอะไรจากกูวะกูถามจริงฮะ นี่กูกำลังซีเรียสอยู่เนี่ยเฮ้ยซีเรียสดิ
ซีรีส์ อะไร
ไอ้มึงอีกคนไอ้สัตว์
ก่อนอะไรกูเนี่ยพระที่มึงนับถือคือพระอะไร
อุ้ย พาหลอด